เข้าเล้าไก่อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับมิกกี้ฟานเดอเฟนนะครับกองหลังที่ต้องการครับได้มาอุดหลังบ้านแล้วล่าสุดสเปอร์เช็คบิลมิกกี้ฟานเดอเฟนครับค่าตัวรวม add-on เนี่ยสี่สิบสามล้านปอนด์นะครับ เรียบร้อยครับเสร็จโจเลยแบบนั้นกองหลังที่ต้องการของสเปอร์ได้มาแล้วครับหลังจากเซ็นสัญญากับมิกกี้ฟานเดอเฟนนะจากโวล์ฟบวกครับโดยค่าตัวเชื่อว่าสูงถึงสี่สิบสามล้านปอนด์เมื่อรวมกับ add-on นะครับสเปอร์เดินหน้าเจรจาการเซ็นสัญญากับฟานเดอเฟนมาตั้งแต่เดือนก่อนและบรรลุข้อตกลงกับโวล์ฟบวกได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อกันว่าค่าตัวของกองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างฟานเดอเฟนครับเบื้องต้นอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์มาพร้อมกับ add-on ที่ทำให้ค่าตัวของเขาเนี่ยขยับขึ้นไปอยู่ในระดับ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ได้ในภายหลังเราต้องบอกว่าฟานเดอเฟนคนนี้ได้จรดปากกาเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เลยครับพร้อมรับเสื้อหมายเลข สามสิบเจ็ด ในการลงสนามให้กับสเปอร์ทำให้กุนซืออย่างอังเก้ปอสเตโคคูได้กองหลังที่ต้องการครับหลังชื่นชอบเขามาตั้งแต่สมัยคุมเซลติกแล้วแหละกองหลังชาวดัชคนนี้ครับย้ายเข้าทีมเยาวชนของฟูเลนดัมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ก่อนจะไต่เต้าจากระดับอะคาเดมี่ขึ้นมาเฉิดฉายกับทีมชุดใหญ่ครับผ่านลงสนามไป สี่สิบแปด เกมเขาย้ายไปเล่นให้กับหมาป่าเมืองเบียร์อย่างโวล์ฟบวกในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับได้ลงสนามไป สี่สิบเอ็ด เกมในทุกรายการพร้อมทำได้ หนึ่ง ประตูกับ สาม แอสซิสต์ หนึ่งในจุดเด่นของฟานเดอเฟนคือถึงแม้จะเป็นกองหลังที่มีส่วนสูงมากถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับแต่ฝีเท้าว่องไวนะเขาทำสถิติเป็นเซนเตอร์แบ็กที่วิ่งไวที่สุดในบุนเดสลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยและยังเคยถูกไลป์ซิกเนี่ยหมายตาเอาไว้ในฐานะตัวแทนของยอสโกกวาดิโอนะครับสุดท้ายเราต้องบอกว่าฟานเดอเฟนคนนี้ยังผ่านการลงสนามให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีไปแล้ว สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการนะครับผ่านการทำศึกยูโรรุ่นเล็กในซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยเขายังเคยติดทีมชาติชุดเบื้องต้นสำหรับการทำศึกฟุตบอลโลกที่กาตาร์ก่อนที่จะโดนตัดชื่อออกในภายหลังนะครับอืมเรียบร้อยนะครับสุดท้ายก็เข้าเล้าไก่ครับมาอยู่กับสเปอร์นะครับเซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า รับเสื้อหมายเลข สามสิบเจ็ด ไปใส่นะครับถือว่ายินดีด้วยค่าตัวอยู่ในระดับ สี่สิบสาม ล้านปอนด์นะครับเมื่อรวม add-on แล้วก็โอ้โหสูงมากนะครับถือว่าต้องมาตามผลงานว่าจะมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วจะเป็นยังไงสำหรับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับยินดีกับสเปอร์ด้วย